สวัสดีครับ ปีนี้ก็มาทำบุญเข้าพรรษานะครับ ที่วัดดอนขนากนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ตรง ทางจะไป ไหว้พระนอนนะครับ มีบรรยากาศมีที่ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะครับ ครับวันนี้วันหยุดก็พาน้องๆมาเที่ยวนะครับ ครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดดอนขนากนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ มาเที่ยวทำบุญวันเข้าพรรษานะครับ บรรยากาศ นี่นะครับ พระนอนใหญ่นะครับ เมื่อกี้ก็มาแล้วรอบนึงเข้าไปแล้วรอบนึงนะครับ ไป เข้าทางนู้นนู่นเข้าทางนู้น แล้วก็เดินไปข้างล่างข้างหลังตรงนี้จะมีคาเฟ่ ข้างหลังจะมีคาเฟ่แล้วก็ เดินไปทางนี้จะมีร้านขายกับข้าวนะครับร้านอาหารตามสั่ง ส่วนตรงศาลาริมน้ำศาลากลางน้ำนี้นะครับ ก็ทำบุญถวายสังฆทานนะครับ อันนี้บรรยากาศ มาที่วัดนี้3 รอบแล้วนะครับ นี่รอบที่3ครับ เอาใครไม่เคยเห็นมะม่วงเนี่ยมะม่วงลูกใหญ่เลย ไปมา เอาไหมตัวนี้ เก้าอี้หัก <laughs> เก้าอี้หักเลยอ่ะโอ้โห ดู สมัยก่อนไม่มีเสื้อผ้านะดูดิ
กระเป๋าลิซ่า
ต้นมะม่วงใช่ไหม
มันมีเมละครอ่ะ
ต้น
แล้ว เวลา ลูกไม่ลูกสุดอ่ะ
ต้นอะไร ไป อ่ะปลาทูไปยืนตรงนี้ดิ ปลาทูไปยืนตรงนี้ ไป พอ หนึ่งสอง เอาคู่กับน้องมาเบไปยืนคู่กัน
พูดกัน น้องเป็นโน
เอา ช้างหลบดิ1 2เอาอีกรูปหนึ่ง1 2 3อ่ะเจาะไป
คู่กันหน่อย
คู่กันน้องเอ๋ โอ้โหดูดิ1 2 1 2โอเค ไปข้าเจ้า เอาไอ้มิวไปเร็ว
มิวกับพี่ชาย
มิวคู่กับพี่ชาย
พี่วีไปไหนอ่ะ
ไปไหน อ๋อไปถ่ายรูป ถอยหลังนิดนึงครับ โอเคข้างนอกน่าจะร้อนนะพี่ว่านะ1 2 1 2โอเคไปถวายสังฆทานแล้วกัน
เดี๋ยว พี่ถ่ายด้วยไหม
เอา มารวมกันเลย เอามา
มา
สู้อยู่ตรงนี้ สู้อยู่ตรงนี้
โอเค
เอาเห็นพระข้างหลังด้วยนะ
1 2ลูกหนึ่ง 1 2เดี๋ยวจะตั้ง
โอเคไป โอเคเดินไปเลยครับ จริงเหรอ ไหน
เท่มากเลย
โอ้ย ตายแล้ว อะไรเนี่ย หลวงพ่อไม่อยู่แล้วมั้ง